ToyotaHilux Travo Overland รุ่นปี 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายผจญภัย และผู้ใช้งานที่ต้องการรถกระบะสายลุยอย่างแท้จริง โดยผสมผสานความแข็งแกร่งระดับตำนานของ Hilux เข้ากับสไตล์ Overland ที่เน้นการเดินทางไกลการตั้งแคมป์และการลุยเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจรูปลักษณ์ภายนอกของรุ่นนี้โดดเด่น ด้วยดีไซน์ดุดันและบึกบึนมากกว่ารุ่น มาตรฐานตัวรถถูกยกสูงจากโรงงาน พร้อมชุดแต่ง Overland รอบคันกันชนหน้าแบบเหล็กเสริมความแข็งแรงมา พร้อมช่องติดตั้งวินและไฟเสริมกระจังหน้าออกแบบพิเศษ ให้ดูทรงพลังและแตกต่างจาก Hilux รุ่นทั่วไปไฟหน้าเลดแบบใหม่ ให้ความสว่างสูง และทนทานต่อสภาพอากาศหนักไฟตัดหมอกถูกติดตั้งในตำแหน่งที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย ในเส้นทางออฟโรดได้ดีขึ้น ด้านข้างของตัวรถเน้นความแกร่งด้วยโป่งล้อขนาดใหญ่ล้ออฟโรดขนาดใหญ่พิเศษ พร้อมยาง All Terrain หรือ MUDTERRAIN จากโรงงานช่วยให้ยึดเกาะพื้นผิวได้ดีทั้งทางดินโคลนทราย และหินหลังคาติดตั้งแร็คโอเวอร์แลนด์รองรับสัมภาระเต็นท์หลังคาหรืออุปกรณ์เดินทางไกลได้อย่างมั่นคงบันไดข้างแบบเหล็ก ช่วยอำนวยความสะดวกในการขึ้นลงพร้อมทั้งทำหน้าที่ปกป้องตัวถังจากเศษหินในเส้นทางสมบุกสมบันด้านท้ายมาพร้อมกันชน หลังเสริมความแข็งแรงและห่วงลากจูงขนาดใหญ่เพิ่มความพร้อมในการใช้งานจริง ToyotaHilux Travo Overland 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตร ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้แรงม้าสูงขึ้น และแรงบิดมหาศาลในรอบต่ำเหมาะสำหรับการบรรทุกหนัก และการไต่ทางชันระบบส่งกำลังทั้งเกียร์อัตโนมัติ และเกียร์ธรรมดาได้รับการปรับให้ทนทานต่อการใช้งานหนักระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ 4WD พร้อมโหมดลุยเฉพาะทางเช่นโหมดทรายโคลนและหินช่วยให้ผู้ขับเลือกการทำงานของระบบได้ตามสภาพเส้นทางดิฟล็อก หลังถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐานเพิ่มความสามารถในการผ่านอุปสรรคในสภาพทางที่ลื่น หรือมีความลาดชันสูง ช่วงล่างของรุ่น Overland ถูกอัปเกรดเป็นพิเศษ ใช้โช้คอัพแบบ Heavy Duty ที่รองรับน้ำหนักบรรทุก และการกระแทกอย่างต่อเนื่องได้ดีขึ้นสปริงถูกปรับให้มีระยะยุบและยืดมากขึ้น เพิ่มความนุ่มนวลในทางไกลแต่ยังคงความแข็งแรงเมื่อลุยหนักระบบการสะเทือนนี้ช่วยให้การขับขี่บนถนนปกติยังคงสบายไม่กระด้างเกินไปเหมือนรถออฟโรดแต่งทั่วไป ภายในห้องโดยสารของ HiluxTravo Overland 2026 ถูกออกแบบให้